สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกทุกท่านทุกๆคนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะวันนี้เรามาตามแนวทางโค้งสุดท้ายพี่น้องเซียนขาดปัดครับผม มาแล้วมาแล้ว ใครที่รอได้พี่น้องเด้อ มื้อนี้ค่อยยืนรายงานตัวเลขแนวทางได้พี่น้องเด้อเซียนขาดปัดงวดที่ผ่านมา 3 ตัวแตกโต๊ดแล้วก็ 2 ตัวล่างตรงๆครับเนาะเพิ่นให้มาต่องวดก็คือ 350 เลขออก 503 แล้วก็ 2 ตัวโค้งสุดท้ายฟันล่าง 89 พี่น้อง เข้าทั้งบนทั้งล่างงวดนี้ให้มาตั้งแต่ตอนงวดแล้วล่ะพี่น้องเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น วันนี้เราจะมาฟันธงกันเนาะใครที่ติดตามเซียนขาดปัดครับผม อย่าพลาดเด็ดขาดครับผม รอติดตามไปพร้อมๆกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจกับทีมงานมหาเฮงทุกช่องทางนะพี่น้องเด้อเนาะแล้วสิเข้าไปถามเพิ่นนำกัน ฟันไว้แล้ว มีในใจแล้วเฝ้าหาด่วนเลย จ่ายครึ่งก็ต้องหา ซื้อบ่ได้ก็ต้องหา คือบอกมาจังสันพี่น้อง รอติดตามไปพร้อมๆกันครับ FC วันนี้เหมือนเดิมเช่นเคยเรามาตามแนวทางโค้งสุดท้ายเซียนขาดปัดโค้งสุดท้ายงวดที่ผ่านมา ฟันล่างตัวได้ครับเจ้าก็
89
89 ออกตัวได้บาทนี่
89ตัว
ว้ายปาตายเห็นแต่บาทนี่ฟันล่าง 89 เลขล่างออก 89 พี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาแล้วก็ 3 ตัวให้มาตั้งแต่ตัวงวด
350
350
แต่มันออก503ของเพิ่นเป็นตัวกลับกัน
ตัวตรง
ถือตัวตัวพี่น้องคนว่าเบื่อไรก็จะดังเลขก็ดังพดเอาเนาะที่สำคัญก็คือเป็นเลขสูตรเลขคำนวณเด้อพี่น้องเด้อ
เจ้าฝันดีไปมังเป็นไงฝันเห็นแต่ขี่อีกคือเก่าติ
เอาเป็นอะไรมือนี่โค้งสุดท้ายฟันให้ FC เลยบนเป็นบนล่างเป็นล่างหรือว่าสิทั้งบนทั้งล่างกับพิจารณาเอาตัดชุดเด็ดให้ แต่ว่า
เอาชุดเต็มให้เพิ่นเบิ่งในชุดเต็ม มีไว้ที่จะตัด
มีไหม ไม่ เอาชุดโค้งสุดท้ายเลย
ชุดโค้งสุดท้ายเลย ว่าซั่นนะ ว่านี่
แต่ว่าใครที่รอเลขลับพระธุดงค์
เอาลับพระธุดงค์เม็ดเดียวนี่
เพิ่นว่า
ได้
ประมาณ 4 โมงแลง 5 โมงแลงถึงจะปล่อย
โอ้ ได้มาแล้วเหรอ หรือยัง
ยังไม่ได้
เพิ่นจะให้มาทางอากาศ
เพิ่นจะให้มา ให้ตอนนี้กำลังให้ลูกศิษย์ควานซื้อเลย
โอ้
บ่รู้ว่าจักสิไปจักจังหวัด
ปู่ธุดงค์
ปู่ธุดงค์บ่ประสงค์ลงช่องนี่ล่ะพี่น้อง
เม็ดเดียว
ที่เพิ่นให้เซียนขาดปาดมานี่ เดี๋ยวนี้ลูกศิษย์บ่อยู่ซื่อๆ ได้จ้ะเดี๋ยวไปแล้ว
หา
ควานซื้อข้ามจังหวัดได้จ้ะนี่ เพิ่นก็เลยนัดทางช่องว่า ประมาณแลงๆ
ช่วงเย็น
ให้ลูก
ได้แน่นอน
ให้ลูกศิษย์ไปควานซื้อก่อน จังจะให้ทีมงานมา แต่ว่าตอนนี้คือเอาโค้งสุดท้ายเซียนขาดปัดไปซะก่อน
หรือว่าจะมาตรงกันก็ไม่แน่
รอติดตามไปพร้อมๆ กัน
ค่ะ
เอา ฝันส้นสุด ฝันจังไดก็ว่าจังไดก็ฝันอีกบ่
ฝันแต่บุญแล้วแต่มันจะขี้ตุ่มตกใส่หัวพุ่นละ
โอ้ ฝันจังซี่เลขมันออก มันถืกความบ่
เป่าแล้ว
ผู้เจ้าฝันก็เจ้าก็คิดว่าถืกความ เคยถืกนำเลขอันจังซี่ หากินนำเลขฝันจังซี่
ก็บ่แล้วสิตามมันแล้ว
เอาได้ยินข่าวว่าฝันถืกตำรวจจับก็ได้โชค มาฝันว่าขี้ลาดหัวนี่ก็ว่าได้โชคแม่นบ่
อืม
สูตรของเจ้าเนาะ
ตำราของ
ตำราของเพิ่น แต่ผู้อื่นว่า โอ้ย คันฝันจังซี่ข่อยบ่ได้แล้ว ว่าซั่น แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นฝันนี่คือได้โชค
ได้เงิน
ได้เงินพร้อม โอ้ เต็มโตเลยแม่นบ่
ปวดหัวเลย
โอ้ หาดลงมาเลย
หาดลงมาเลย
อ้าว ผู้ใดกินข้าวอยู่กับพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ
หลาย
<laughs> ผู้ใดนอนเบิ่งนอนส้มอยู่ก็ได้ เป็นความฝันเพิ่น เพิ่นฝันดีพี่น้อง เพิ่น
ฝันแบบนี้เส้นขาดปัด
เพิ่นว่าคิดว่าเลขงวดนี้นี่ เพิ่นว่า
ค่ะ
โอ้ย นอนมาแล้วล่ะ เพิ่นว่า
โอ้ย นอนมา
เฮ็ดจังได๋ก็ถืก บ่อยากถืกก็ถืกงวดนี้ เพราะว่าฝันบอก บางคนก็ว่าได้ปล่อยเลขมาแล้ว ฝันแล้ว ฝันดีเลขเข้าแท้ จังซี่นะ เพิ่นก็คือกันพี่น้อง โอ้ กินข้าวอยู่ เอาขอโทษหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ นำกันนั่นแหละ <laughs> เอาขอโทษหลายๆ เพราะเป็นความฝัน
เป็นความฝัน เซียนขาดปัดเพิ่น
เซียนขาดปัดเพิ่นฝันจังซั่นล่ะพี่น้องเนาะ ก็เลยว่าอยากเอามาแบ่งปัน ใครที่รอเซียนขาดปัดฟันให้โค้งสุดท้าย
ลับเกาหลีนี่สิได้บ่ท่าน
ได้ ได้
โอ้
ลับเกาหลีนี่จะมาประมาณพรุ่งนี้ เอ้ย
เช้าวันหวยออก
วันที่ 16
ตอนเช้า
ค่ะ เช้าวันที่ 16 พุ้นละ
แต่ว่าตอนเย็นนี้ลับพระธุดงค์
ลับพระธุดงค์มาก่อน
สามตัวเม็ดเดียว ว่าจะมาส้นกับเพิ่นบ่
พระธุดงค์ไม่ลงช่องเหรอ
แต่ตอนนี้คือให้เพิ่นสรุป วางหันกับเลขสูตรเพิ่นนี่พี่น้อง เข้าทั้งบนทั้งล่าง งวดก่อนพุ้นกับ 31 เอฟซีรอทั้งประเทศเลย มีตัวใดแน่บาดเนี่ยว่ามา คิดไปนอนหลับบ่มื้อคืนนี่
อืม
โอ้เสี้ยนคำนวณพี่น้องสมุดปากกาโรงเรียนยังอายเลย
อืม
ห่อเขามากินพร้อมเพื่อกันเห็นบ่พี่น้องห่อกองเขาอยู่พุ่นกินเขา เนาะเอามีตัวไหนบ้าง
เขียนอะไร
มา
เก้าเก้า
99โอ้เรามาคัก99พี่น้อง
ห่วย
ออกตัวนี้จังสิไม่ได้คัก99นี่เอาไว้ให้เขียนขาดปัดเพิ่นนี่เด้อ
บ่ต้องกลับได้บ่
บ่ให้กลับ แล้วแต่สิกลับ
กลับบ่
บ่กลับหามบ่กลับ
ฮะ กลับได้ไปยัง
บ่บ่
กลับตีลังกาบ่
โอ้
โอ้โหบ่แล้ว
99
อืม
66เอา
หกไปเป็นบ่ได้เพิ่นว่า
บ่ได้
ไม่แน่เลยเป่ามันกับเป่าคือกันดิ ฮือฮือฮือบ่ตรงเป๊ก
บ่ตรงเป๊ก
บ่เอา
สามตัว
บ่ไม่ตรงคอนเซปต์
บ่ตรงคอนเซ็ปต์เอาง่ายๆ99นี่ไปบนไปล่างได้เลย
หาตัวมันแล้วเก้าเก้า
ฮะ
เก้าชั้นเก้าบ่
สูตรก็ได้
หาตัวมัน
หือ
นี่ก็ไม่เห็นมันก็หาตัวนี่
เก้ามีหาตัว
หาตัว
9มีห้าตัว ส้นกัน เอาว่ามาไม่ตัวได้นะ99
99
ครับผม
21
99 21
21ล่าง
แล้วต้องแยกให้เพิ่น99 21
21ได้ล่าง
ฟังคนละฟังพาเกิงฟังนี่ล่าง
ล่างครับล่างล่าง
พันว่าสัน
21 09
เพิ่นจะแยกให้พี่น้องเนาะแต่ว่าเฮาก็ระวังไว้ว่ามันแน่
เออเขียนตามตัวนั่น
อ่ะโอ้
นี่เลยตรงไว้นี่
สามตัว
890น่ะ
890
เอายังเหมือนยังเป็นตัวเดิมอยู่พี่น้อง นี่ชุดนี้คือชุดตั้งแต่ต่องวดเลย
เอาเดี๋ยว499
ถ้าผู้ใดอยากได้สามตัวเอาง่ายๆ99ก็อยู่ที่อื่นเราปล่อยมาแต่ตอหมดพุ่นละพี่น้อง
พ่อแล้วทำเลยเอา90ลงไปนี่ท่านพ่อ
90อัดมาทั้งอันนี้โอ้
โอ้
น้อง09เป็นล่างมันเอา
อันนี้อยู่บนเหรอ
มีเก่าด้วยนี่
มันมีเก้าสูตรเพิ่นเดินมา มันเก้าตรงกันหลาย
ก็ไปใหม่น่ะ09นี่นะเป็นลามนี่นะ ไม่มันเอาหัวเก้าตลอดเลย นี่09อันนี้ก็เก้าอันนี้ก็90อันนี้ก็69 90ก็ ถ้าเก้ามันรักน้อยนี่09ตัว
60ให้กลับบ่นำบ่
บ่บ่
กันได้จักหน่อยบ่
บ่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 
ที่
บ่เท่านั้น
พัดกันก็อัน60 666
บ่บ่บ่
บ่เอาพี่น้อง
อืม
คือมันไม่ใช่
มันบ่แม่น
ซื้อนอกเหนือจากนี้ไม่มีสิทธิ์ออก การันตีมาแล้วพี่น้อง
เขาไปนี่โค้งสุดท้ายบ่นี่โค้งสุดท้ายมึงดูนี่ ขาดตัวได้อีก
21 ลงไป
โอ้ โค้งสุดท้ายนี่
21 มันกลมนะ
โอ้
เอาว่องเอง ว่อง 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 มันสิว่องให้มึงพี่น้อง เอาประกาศ
เอา
เอา มันสิว่องให้มึง เออ
เห็นเด้อ
โอ้ ไปสิก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ป้าโท
เห็นพี่น้อง
เอา
ละบาด ฟัน วันนี้นะคะ โค้งสุดท้ายเซียนขาดปัดก็ว่าได้ สูตร อันนี้คือสูตรเนาะ มหาเฮงเนาะ
ป้าโท วงให้แล้วพี่น้อง เอา ไผลงทุนนอกเหนือจากชุดที่เพิ่นให้มานี่
นี่คือชุดโค้งสุดท้าย
หมดสิทธิ์ด้วยพระสัตว์พี่น้อง
ไปมึงดู เฟซบุ๊ก 890 นี่
เอาปากกาไหม
ถือก็
อ่ะพี่น้อง เอาให้ยก
ไป เลย นี่ นี่ก่อน
เอาชัดเจนบ่พี่น้อง
เห็นบ่ มันมืดบ่ทางนี้ คันมืดหมุนไล่มาเสี้ยนขาดปัด ได้บ่
เบิ่งเอาในกล่อง
ได้ ได้อยู่พี่น้อง
มืดบ่
เนาะ เอาแคปหน้าจอด่วน
890 499 นะ ชุดสามตัว บอกง่ายๆ เพิ่นเอาสี่มาใส่หลักร้อย 99 นี่เพิ่นปล่อยมาแต่ต่องวดพุ้นละ ถ้าใครชอบ 99
มักเบิ้ลมักเป่า
เอ้า จับคู่ที่ 94 เอา คุณบ่ได้ฟันมา ไม่ตามมาเหรอ โค้งสุดท้าย
มันดังโพดบ่
หึ
มันดังโพด
94 894 บ่เอา
บ่
โอ้ ไผมาต้องดังโพด
ดังโพดบ่ดอก
โอ้
คือ 530 น่ะบ่
530 ก็ดังโพด บ่เอาเลย เดี๋ยวว่าเสียยี่ห้อว่าซั่นพี่น้อง เอาไม่เป็นไร 94 ยังเหลืออยู่
กับ 99 นี่แหละพอแล้ว
ฮะ
21 กับ 99 พอ
21 กับ 99 เหลือใครงบน้อย
โอ้
เห็นบ่นี่มา เห็นบ่กัน 503 เขาอยู่เนี่ย
เออ
ตัวนี้มัน 499 นี่
499 เออ เอาพี่น้อง พิจารณาเบิ่งเอา
เอา ผู้ใดงบน้อยว่าตัวใดเกาะ
เออ บอกเอฟซีดู
99 กับ 21 น่ะ
โอ้ งบน้อย ห้ามพลาด เด้อพี่น้องเด้อ
พิจารณาเบิ่งเอาเด้อ เอฟซีเด้อ
ให้เป็นแนวทางเด้อพี่น้อง
ค่ะ
เนาะ สำหรับเซียนขาดปัด โค้งสุดท้ายแล้วเนาะ ฟันตัวนี้เป็นเลขสูตรเลขคำนวณ ไม่หลายคู่เด้อพี่น้องเด้อ
ตัดมาแล้วนะ กี่หลาย
ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งชุดเต็มก็ไปเบิ่งตะต่องวด นี่คือโค้งสุดท้าย
เนาะ
ผู้ใดว่าเพิ่นตัดคู่ใดออกคู่นั้นก็ไปตามเบิ่งเอา
น่ะ
ถ้าอยากได้คู่ที่ตัดไป อันนี้มี 499
ตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อครับผม เอาแคปหน้าจอ
อัน 21 ก็คือ 89